เปิดประวัติไข่มุกรุ่งรัตน์เหม็งพานิช นักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีจากเวที The Voice จากหลายเวทีประกวดร้องเพลงและกลายเป็นที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาในเวที The Voice Thailand ที่สะกดคนไทยทั้งประเทศด้วยการร้องเพลงลูกทุ่งจากวันนั้นชั่วข้ามคืนที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป ไข่มุกรุ่งรัตน์เหม็งพานิชนักร้องสาวสวยเสียงดีน้ำเสียงเป็นที่จดจำแถมยังมีหน้าตาที่สะสวยละไม้คล้ายยาย่าอีกด้วย ที่วันนี้บอย โกสิยพงษ์เป็นหนึ่งในทีมของค่ายเพลงรายการสงครามทำเพลงเปิดบ้าน Love is Entertainment รับไข่มุกเข้าสังกัดเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งโซลคนแรกของค่ายล่าสุดกับอีกหนึ่งบทบาทแชมป์กรุ๊ปไม้ตรีรายการ The Masked Singer Thailand วรรณคดีไทยในหน้ากากสโนน้อยเรือนงามกับความเสียงที่เป็นเอกลักษณ์สุดไพเราะเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงรุ่นใหม่ไฟแรงที่เสียงดีมากๆคนหนึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ใส่ชุดผ้าไทยได้สวยงามมากๆนักร้องลูกทุ่งไทยแต่งตัวไม่โป๊ยังมีอยู่เก่งรอบด้านไข่มุกรุ่งรัตน์นักร้องลูกทุ่งหญิงเสียงคุณภาพมาแรงในปี 2020 ประวัติของไข่มุกรุ่งรัตน์เกิดเมื่อวันอังคารที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2539 จบการศึกษาปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรีเอกขับร้องวิทยาลัยศิลปินแห่งเอเชีย Superstar College of Asia มหาวิทยาลัยสยาม ผลงานที่ผ่านมาแชมป์รอบสัปดาห์รายการชุมทางเสียงทองช่อง 7 แชมป์รายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านตัวแทนภาคกลางช่อง 7 แชมป์เงาเสียงหลิวอาราดารายการกิ๊กดูสงครามเพลงแชมป์ช่อง 7 ประกวดรายการมาสเตอร์คีย์เวทีเพลงแจ้งเกิดลูกทุ่งสตริงช่อง 3 รายการ The Voice Thailand Season 4 ทางช่อง 3 เข้ารอบ 4 คนสุดท้ายโค้ชโจอี้บอยโด่งดังจากเพลงไสว่าซิบอทิมกันและซิงเกิลแรกในชีวิตของไข่มุกรุ่งรัตน์คือสาวขี้ไห้กับอ้ายผู้หล่อจากฝีมือการแต่งเพลงของจิมมี่สุรชัย ผลงานการแสดงละครฟ้ามีตาตอนท้องไม่ท้องละครฉันทนาสามชาภาพยนตร์ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ ละครนางฟ้าลำแคนภาพยนตร์อีหลาเอ๋ยเล่นกับตูมตามยุทธนาและตั๊กแตนชลดา ผลงานปัจจุบันเป็นศิลปินในสังกัด Love is Entertainment ออกซิงเกิลแรกยายโง่เอ๋ยเป็นแนวลูกทุ่งโซลคนแรกของไทย และหน้ากากสโนน้อยเรือนงามรายการ The Masked Singer วรรณคดีไทยเพลงยายโง่เอ๋ยถ้าฟังอยู่แจนแลนแจน เพลงประกอบละครนางฟ้าลำแคนเด้อนางเดอเฟียสนายนะ นอกจากนี้แล้วในชีวิตส่วนตัวของไข่มุกรุ่งรัตน์นั้น นอกจากจะรับงานในวงการบันเทิงทั้งร้องเพลงเล่นหนังหรือละคร เจ้าตัวเองยังเป็นอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยและร่วมทำงานกับหลากหลายมูลนิธิอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียง โดยเจ้าตัวเองนั้นได้เผยว่าแรงจูงใจที่ทำให้ตนเองมาทำงานอาสาสมัคร คือย้อนกลับไปเมื่อก่อน ไข่มุกเคยมีแฟนคนแรก แล้วเขาประสบอุบัติเหตุซึ่งตนเองในขณะนั้นหลังจากทราบข่าวก็ได้รีบไปที่เกิดเหตุในทันที ซึ่งพอไปถึงก็เห็นพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างช่วยกันยื้อชีวิตทำทุกวิถีทาง แต่สุดท้ายแล้วแฟนของไข่มุกนั้นก็ได้จากไป โดยที่เจ้าตัวเองนั้นทำได้เพียงยืนมองอยู่ห่างๆดูพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานกันอย่างสุดความสามารถ ซึ่งในขณะนั้นไข่มุกก็ทำได้เพียงบอกกับตัวเองว่าในวันนี้เราช่วยคนที่เรารักไม่ได้ แต่หลังจากนี้เราจะช่วยคนอื่น หลังจากเสร็จจากพิธีงานฌาปนกิจของแฟนไข่มุกนั้น หลังจากนั้นไข่มุกก็ได้เริ่มไปทำงานกับมูลนิธิกู้ภัยโดยทันที และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจอยู่ไม่น้อยต่อการสูญเสียไปในครั้งนี้ แต่ถึงแม้คนคนหนึ่งจะจากไป แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือความทรงจำดีๆ และเมล็ดพันธุ์ของการช่วยเหลือผู้อื่นของไข่มุกนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประวัติบางส่วนของไข่มุก ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะทราบประวัติของศิลปินคนไหน สามารถคอมเมนต์บอกข่าวป้านีไว้ได้เลยนะครับ ในวันนี้ข่าวป้านีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ